ป๊าดเธอเอ้ยมาเบิ่งหมากกระถิน ฉันสิอ่อนกระถินหยังมาดกมาหยังคักแน่แท้โอ้ยเป็นแต่เอาไปห้อยใส่ตำบักหุ่งคักอุ้ย เมื่อยิงแพทย์เห็นผักกระถินป้าสิปล่อยให้ลอยนวลติดค่ะลงค่ะลงเก็บค่ะทางลงนี่กับลูกซ้ายคักมันสั้น <laughs> สั้นปันใดกับบ่หวั่นค่ะลงไปค่ะยิงแพทย์อยู่ไกลปันใดฉันก็เอาให้ได้ค่ะเบิ่งพุ่นน่ะเธอมันดกค่ะแค่เอามาปอกแล้วก็ห้อยเป็นเม็ดน่ะนะใส่กับตำบักหุ่งน่ะสุดยอดกลับห้องไปนี่ล่ะฉันสิตำบักหุ่งห้อยผักกระถินให้หมู่เธอเบิ่งแล้วสิกินแซ่บๆอ่างหมู่เธอว่าซ่านความคิดฉันก็เลยมาพังทลายซ้ำหญิงเอ้ยบ่เป็นหยังในเมื่อผู้ชายอยากกินเฮาก็ต้องตามใจผู้ชายนี่ล่ะถือว่าฉลองครบรอบแต่งงานผ่านมาแล้วล่ะเป็นเกือบสองอาทิตย์แล้วเลิกงานมาจากกะฟ้าแวะไปซื้อร้านเจ๊น้อยหมูกระทะเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราสองคนที่กินกันประจำ <laughs> เนื่องจากว่าครบรอบแต่งงานวันที่แปดพฤษภาที่ผ่านมาพูนโอ้ยกระสร้างพูนคักพูนแน่เนาะเอากะมันโดนเนาะตั้งแต่แปดพฤษภาพูนแหม่เมื่อนี้วันที่เท่าใดแล้วนี่ละหญิงกะที่ฉันเคยเว้าทุกคลิปหั่นล่ะว่าเป็นหยังพ่อใหญ่ลิงบ่คายเห็นในคลิปกะฉันกับพ่อใหญ่ลิงน่ะหยุดบ่ตรงกันจักเทื่อกะสิโดนโดนเทื่อหยุดตรงกันแน่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนั่นล่ะกับของสองเฮาถือว่าเป็นมื้อฉลองครบรอบเก้าปีกับการแต่งงานของเฮาย้อนหลังละกันเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> มื้อแลงนี่ล่ะมึงเสร็จกูแท้ <laughs> เพิ่นก็สิอยากกินแน่นั่นล่ะคันเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่ไลน์ไปบอกดอกว่าแหลมมื้อนี้อยากกินหมูจุ่มเฒ่าลิงนี่เพิ่นก็สิบ่มักปานใดดอกหมูกระทะน่ะเพิ่นเน้นทางหมูจุ่มหมูกระทะเพิ่นกินบ่ค่ายได้แข้วเพิ่นบ่ดียำบ่แดกคันซื้อมากินก็สิซื้อมากินอยู่ห้องจังซี่ล่ะเพิ่นมักคันไปร้านน่ะคนมันหลายมันหงุดหงิดว่าซั่นคนอีหยังบ่มักคนเห็นคนหลายนางก็สิเป็นหงุดหงิดวุดวิดซะเด้ล่ะบ่มักบัดที่ยามปองแปงปองแปงเพิ่นน่ะนะกะจักมาแต่สายเป็นปุ่มเป็นฝูงอยู่โว้ยจักแม่นมันบ่ balance กันแฮงเว้ยนั่งกินไปกินมากะถามกันได้บาดนี้โอ้เฒ่ากะจักแม่นเฮาอยู่กันมาโดนเนาะอยู่มาได้จังได๋ฮอดป่านนี้ <laughs> ฉันก็มีความคิดแล้วตั้งคำถามแล้วว่าตั้งแต่เป็นเมียมานี่เฮ็ดหน้าที่ขาดตกบกพร่องบ่งใดบ่บอกฉันดูวุ้นเร็วนางก็ตอบแค่ว่าอืมดีเบิดแหละเอ้าพ่อใหญ่อันนี้ตอบซ้ำนี่แม่ฉันอุตส่าห์สิดึงเข้าไปความโรแมนติกบ่มีเลยโอ้ยกุละนายพ่อใหญ่นี่เว้าถึงเรื่องเข้ากล้องนี่นางดีขึ้นได้นี่สมัยเริ่มเฮ็ดคลิปแรกๆนี่เว้ยบ่ยอมเข้ากล้องกับฉันนะสิถ่ายไปเฮ็ดหยังบ่โอเคบ่มีความเป็นส่วนตัวสิมาให้คนอื่นอยากรู้อยากเห็นชีวิตของเจ้าของเฮ็ดหยังพูนเด้ฉันก็อธิบายไปอย่างยกใหญ่นี่ล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบุ้ย หลังจากนั้นมาก็ให้ความร่วมมือในการถ่ายคลิปเป็นอย่างดี เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็หาแนวใส่เฮาได้บาดที่นี่บอกว่าแหลมย้อมผมให้แน่ผมขาวแห้งแล้วเนี่ย นี่ละว่าแต่เจ้าของบ่เฒ่าว่าแต่เจ้าของนั่งนุ่มยังแน่นเว้ยผมขาวกากซากพ่อใหญ่ลิงความฮักอันยืนยาวของฉันกับพ่อใหญ่ลิงก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกเล่าบ่เน้นโรแมนติกบ่เน้นง้อเน้นทำให้ศูนย์เฮ้ยคติการใช้ชีวิตคู่ฉันกับพ่อใหญ่ลิงก็คือ หากว่าผัวเป็นไฟเมียก็ต้องเป็นระเบิด ชีวิตคู่สิได้มีความอลังการ มันบ่มีผู้ใดเหมือนเดิมตลอดเวลาดอกเธอ ขนาดเฮายังสวยขึ้นซุมื้อเนาะถ้าผัวคือช้างเท้าหน้าเมียก็คือช้างเท้าเอว <laughs> ยืนค้ำเอวด่ามันโหลดผัวนี่ <laughs> คนเฮาต่างพ่อต่างแม่มาเจอกันเนาะกว่าสิปรับสิจูนมันก็หนักอยู่เด้ก็สิคือเขาว่าน่ะล่ะการหาผัวก็เหมือนการซื้อหวย เลือกถูกก็รวย เลือกผิดก็ซวย พากันจนปะนะ <laughs> นี่น่าล่ะกูบ่รวยจักเทื่อ <laughs> ผู้เว้าแวะแวะพากเสียงอยู่นี่ก็บ่ว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้มีข้อเสียคือกันก็สิมีคนอยากรู้เด้ว่ามีผัวเฒ่านี่ดีจังใดมานี่ฉันสิรีวิวให้มื้อนี้ว่าแต่เล่าเฒ่าว่าแต่เล่าเฒ่าเล่าอายุเท่าใดหัวหญิงสิไปเลขสี่แล้วเด้นอน หัวล้านแย่เพิ่นหันกะฮอดกลางหน้าผากแล้วเด้เฮ้ย <laughs> มีผัวเฒ่ามันบ่คายส่งการบ้านได้หญิง <laughs> คันให้ตัดเกรดนี่ก็สิอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นี่ล่ะดีนะบ่ปรับติดล้อติดศูนย์ไผมีผัวเฒ่าแล้วดูแลนี่ว้ายถือว่าบุญดากเด้อสำหรับฉันนี่ซื่อๆอยู่บ่เคยดูแลอีหยังค่ะโรแมนติกก็บ่โลอีหยังจักอย่างกับเมียนี่บ่คายดูแลบ่คายอีหยังดอกแล้วแต่เลยตามสบายเลยค่ะ แต่กันเรื่องลูกนี่มึงอย่าเด้อเรื่องลูกนี่มาที่หนึ่งเลย ยอมรับอยู่ผู้ชายคนนี้คันเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องครอบครัวเรามาอันดับหนึ่งเลย เราบ่ยอมให้ลูกเราอดเด้พ่อใหญ่นี่ยอมเมื่อยยอมเฮ็ดโอทุกมื้อนี่ก็ย้อนลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะนี่ล่ะชีวิตหญิงถ้ามันง่ายเฮาก็บ่เอิ้นคำว่าชีวิตล่ะลากันไปด้วยหน้าหล่อๆของพ่อใหญ่ลิงเด้อคลิปหน้าเจอกันจ้า